ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมะม่วงกวนกันนะคะ สิ่งที่เราจะเตรียมก็คือ หนึ่ง มะม่วงสุกและมะม่วงหาม มะม่วงหามมันจะมีรสชาติเปรี้ยวหวาน แต่ถ้ามะม่วงสุกเนี่ยมันจะมีรสชาติหวานมาก แล้วมะม่วงที่เราใช้นะคะ ก็จะมีมะม่วงอกร่องทอง แล้วก็ มะม่วง แก้ว มะม่วงเขียวเสวย เพราะอันนี้ที่บ้านมีเยอะนะคะ นี้เหลือจากการที่เรา ได้เอาไปถวายวัดต่างๆ แล้วก็แจกเพื่อนบ้าน แล้วก็เอามาขายนิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็ส่วนที่เหลือเราก็เอามาทำมะม่วงกวนกัน ทีนี้มะม่วงกวนนะคะ ขั้นตอนแรกเราล้างมะม่วงให้สะอาดก่อน พอล้างมะม่วงให้สะอาดแล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำวางไว้ กับกะละมังหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่สะอาดแล้วเราก็ให้มันมันสะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำเราก็เอามาปอกเปลือก ต่อไปก็จะเป็นการแยกเนื้อกับเม็ดออกจากกันนะคะ เพื่อที่เราจะเอาเนื้อมะม่วงไปปั่นค่ะ อันนี้เราแยกเนื้อมะม่วงออกจากเม็ดแล้วนะคะ เราได้แต่เนื้อแล้วทีนี้เราก็ต้องเอาไปปั่นก่อนนะคะ เราก็ปั่นนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการกวนแล้วนะคะ อันนี้เราก็ตั้งหม้อแล้วนะคะ ตั้งหม้อ ตั้งไฟ บนเตาไฟแล้วนะคะ เราใช้เตาถ่านนะคะ เราก็เริ่มกวนนะคะ เรากวนไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ ช่วงแรกๆเราก็ไม่ต้อง กวนมากหรือไม่ต้องคนมากนะคะ เราก็ปล่อยให้มันเดือดก่อน นะคะ มะม่วงเนื้อสวยมากค่ะ อันนี้เราไม่ได้เติมน้ำนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เพราะมะม่วงมันจะมีน้ำในตัวของมันเองนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนแห้งค่ะ ถ้าแห้งยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ลักษณะที่เราจะต้องใช้ได้แล้ว เมื่อกวนแล้วมันข้นเข้าที่แล้ว ใช้ได้แล้วจะนำไปตาก เดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็กวนไปเรื่อยๆ จนแห้งนะคะ นี่คือขั้นตอนการที่เราตักใส่ถาดนะคะ เพื่อที่จะนำไปตากแดด ตาก หนึ่งถึงสามแดดนะคะ เพื่อให้มันแห้งสนิทจะได้ไม่ขึ้นรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเราตากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บม้วนแล้วนะคะ เพื่อที่จะบรรจุไว้ในหีบห่อหรือว่ากล่องพลาสติกของเราเพื่อที่จะเก็บไว้ กินได้เป็นปีเลยนะคะ อันนี้ไม่เสียเพราะว่าเราตากแห้งแล้วนะคะ
แสบลิ้นแสบลิ้น
ค่ะ อันนี้เราก็เก็บไว้กินได้เลย
เมื่อวานนัชมิวร้อยหนึ่ง
ค่ะ คลิปนี้ถ้าสนใจนะคะ
เออซื้อนัชนัชมิวเอามาส่งร้อยหนึ่ง
กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
วันเดียวเกลี้ยง